รถวิ่งกระแทกนะครับ แม็กกระแทกปุกปักปุกปัก เติมลม 35-40 แล้วก็ไม่หายครับ คือถ้ายางลงต้องดังตุ๊บๆนะครับ ถ้า ล้อแม็กลงแก้มลงข้างยางลงก็ดังปุกปักปุกปักปุกปัก เปลี่ยนโช้คเติมลมสิ บางคันก็เติม 40-45 ก็ไม่หายครับ ให้เอาไนโตรเจนออกครับ เพราะว่าไนโตรเจนมัน ไว้เติมโบอิ้งนะครับ ไว้เติมโบอิ้ง เครื่องบินบรรทุกขนาดใหญ่นะโบอิ้ง747 พวกนี้นะครับยางเขา24 ชั้นเติม300 ปอนด์ถึงจะแข็งนะแต่ยางเรามันแค่4 ชั้น 6 ชั้น ถ้ามาเติมแค่ 50-60 มันก็จะระเบิดแล้วครับเติมแค่ 10% มันก็จะอ่อน ขนาดรถผักนะครับเติม120 130ยังแบน มันจะวิ่งปุกปักปุกปัก ก็ต้องถ่าย ต้องปล่อยลูกศรเอาลมธรรมดาไล่เข้าไล่ออกประมาณ5 ครั้ง จะกินนะ จะกินข้างยาง มันจะกินข้างยาง กินริมนะครับเนี่ย กินริมนอกริมใน ตั้งศูนย์ถ่วงล้อก็ไม่หายตรงกลางไม่กิน ตรงกลางไม่กิน ไปกินริมริมสองข้าง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อไงก็ไม่หาย มันจะอ่อน อ่อนมาก มันก็จะกระแทก ปุกปักปุกปัก เปลี่ยนโช้คตั้งศูนย์ถ่วงล้อก็ไม่หายครับ วิ่งตูดเลื้อยไปเลื้อยมา แทนที่รถเราจะวิ่งตรง มันจะวิ่งสะบัดไปสะบัดมา